สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคอมเมนต์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดคอมเมนต์เยอะๆนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยเนาะจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือ KM-Social นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ หรือจะพิมพ์ค้นหาใน Google ก็ได้นะคะว่า KM-Social กันได้เลยเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านนะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่านะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยเนาะก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคอมเมนต์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการเนาะเราใช้เป็นรวบรวมบริการพิเศษนะคะ รวดเร็วตอนนี้นะคะ เลือกบริการต่อกันได้เลย แล้วก็เลื่อนหาเป็นเพิ่มคอมเมนต์กันได้เลยเนาะคอมเมนต์ก็จะมี 3-4 อย่างนะคะ ก็สามารถเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลย เราจะใช้เป็นอันแรกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy link นะคะโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ ก็คือพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 5 คอมเมนต์เนาะสูงสุดถึง 500 คอมเมนต์เลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็ใช้เป็นแค่ 5 คอมเมนต์นะคะ ใช้เป็นตัวอย่างให้ดูเท่านั้นเองเนาะเวลาเฉลี่ยของเรานะคะอยู่ที่ 2 นาทีค่าใช้จ่ายแค่ 5 บาทนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงินช่องทางการเติมเงินก็มีให้เลือกถึง 3 ช่องทาง ช่องทางแรกนะคะ คือการสแกน QR code ช่องทางที่2 True Money Wallet แล้วช่องทางสุดท้าย Cryptocurrency นะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยต่อมานะคะในส่วนของบริการก็มีให้เลือกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ YouTube TikTok IG หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้ง rate ราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้นะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลยเนาะ และในส่วนช่องทางการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้านะคะ การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทาง ตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะคะหรือผ่านช่องทางไลน์ก็ได้นะคะ เพียงแค่แอดตาม ID ไลน์นี้ได้เลยเนาะก็จะมีทีม support ให้ตลอด 24 ชั่วโมง ในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเอง ต่อมานะคะในส่วนของซีรีส์หนังจีนสำหรับสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใช้บริการครบ 500 บาทขึ้นไปกดล็อกชมฟรีเลยซีรีส์หนังจีนนะคะมีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทยนะคะมีให้ดูมากกว่า 300 เรื่องเลยเนาะสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะได้ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามไม่พอยังได้ค่าคอมมิชชั่นในการโปรโมทเว็บไซต์อีกด้วยนะคะเอาละค่ะจะพาทุกคนนะคะกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะตอนนี้นะคะยอด comment ของเราคือไม่มีเลยเนาะก็ขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะเมื่อกี้คือยอด comment ของเรายังไม่ขึ้นเลยเนาะตอนนี้ยอด comment ของเราก็มีขึ้นมาแล้วนะคะก็ถึง5 comment กันเลยนะคะก็ถือว่าคำสั่งซื้อนี้เนาะ สำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะสามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะคะและสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดนะต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ไว้ด้วยเนาะเผื่อเรามีคลิปใหม่ๆก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกดูกันได้เลยนะคะและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ